นี่คืออ่าวที่เต็มไปด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า 100 เกาะ และได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอ่าวที่สวยที่สุดของไทย
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาถึงก็คือมาที่ไฮไลท์ตรงนี้ ไม่ได้เดินไปที่เขาพิงกัน ตรงนั้นก็สวยเหมือนกัน สวยมาก
กับการเดินทางจากพื้นดินสู่ท้องทะเล
สนามฟุตบอลกลางน้ำแห่งแรกของโลกนะฮะ เป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่มีทุกอย่างอยู่ที่นี่เลยนะ ไฮไลท์หลักๆก็คือนั่งพายเรือลอดถ้ำนี่แหละเนาะ ก็แอบคิดเหมือนกันว่าแบบสักวันเราอยากจะลองมาเที่ยวดู ซึ่งวันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะ โอ้ สวยมาก เก่งจัง มาคนเดียว <laughs> ผมกะมาลุยฝนเต็มที่ <laughs> ไม่มีฝนสักเม็ดเลย
ช่วง2-3 วันที่แล้วอ่ะนั่นอันตรายเกินไป
และเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดพังงา ณ หมู่บ้านหินร่ม หมู่บ้านประมงขนาดเล็กที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ออกเดินทางไปพร้อมกัน สู่เสน่ห์ของอ่าวพังงา